เอาละครับต่อที่การแข่งขันแบดมินตันปทุมธานีจูเนียร์อินเตอร์เนชั่นแนลซีรีส์สองพันยี่สิบห้านะครับทัพนักแบดมินตันเยาวชนจาก สิบแปด ประเทศก็เข้าร่วมการแข่งขันและมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ การแข่งขันแบดมินตันเยาวชนระดับนานาชาติ บี เอ ที Yonex ปทุมธานีจูเนียร์อินเตอร์เนชั่นแนลซีรีส์สองพันยี่สิบห้าได้เปิดฉากอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาครับที่อาคารยิมเนเซียมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตจังหวัดปทุมธานี สำหรับการแข่งขันรายการนี้นะครับจัดอยู่ในระดับจูเนียร์อินเตอร์เนชั่นแนลซีรีส์มีการชิงรางวัลรวม หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐครับหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สี่แสนสามหมื่น บาทและก็มีนักกีฬาแบดมินตันเยาวชนจาก สิบแปด ประเทศนะครับเข้าร่วมการแข่งขันเพื่อเก็บคะแนนสะสมอันดับโลก โดยพิธีเปิดการแข่งขันครับได้รับเกียรติจากนายนพพล ขาวขำนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีครับเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยพลอากาศเอกมณฑลสัญชุกรนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และพลอากาศตรีทอธงธรรมชูโชตินายกสมาคมกีฬาจังหวัดปทุมธานีเข้าร่วมในพิธีเปิดการแข่งขัน โดยพลอากาศเอกมณฑลสัญชุกรครับนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยครับได้เปิดเผยว่าการร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนนานาชาติที่มีนักกีฬาจาก สิบแปด ประเทศเข้าร่วมในครั้งนี้ครับถือเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ในระดับนานาชาติและพัฒนาศักยภาพของนักแบดมินตันเยาวชนซึ่งจะเป็นก้าวสำคัญในการก้าวขึ้นสู่ทีมชาติไทยในอนาคต
สมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีจัดการแข่งขัน แบดมินตันเยาวชนนานาชาติขึ้นในครั้งนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นงาน ที่อยู่ในระดับใหญ่ในระดับเยาวชนเพราะมีหลายชาติและก็นักกีฬาจำนวนมากมาเข้าร่วมการแข่งขันซึ่งนอกจากจะเป็นการสร้างเสริมให้นักกีฬาได้เกิดการเรียนรู้การแข่งขันในระดับนานาชาติแล้วยังเป็นการพัฒนาศักยภาพของนักกีฬา ที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดด้วยนะครับแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตนักกีฬาเหล่านี้ก็จะเป็น นักแบดมินตันที่มี ศักยภาพที่จะขึ้นสู่ทีมชาติของแต่ละชาติของตัวเองต่อไปครับ
และสำหรับการแข่งขันแบดมินตันเยาวชนนานาชาติรายการ Yonex ปทุมธานีจูเนียร์อินเตอร์เนชั่นแนลซีรีส์สองพันยี่สิบห้านะครับก็จะจัดการแข่งขันยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับและรายการนี้ครับ แฟนๆกีฬาที่สนใจนะครับสามารถติดตามการถ่ายทอดสดนะครับได้ทาง T Sport 7 ตัวจริงเรื่องกีฬาแห่งนี้ได้เลยครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งรายการนะคะที่เปิดโอกาสให้นักแบดมินตันเยาวชนของไทยนะคะรวมถึงเยาวชนในระดับนานาชาติด้วยได้แข่งขันในเวทีที่เป็นมาตรฐานแล้วก็ได้โชว์ฝีมือของตัวเองนะคะก่อนที่จะขยับแล้วก็ก้าวขึ้นมาแข่งขันในรุ่นของโอเพ่นหรือว่ารุ่นของทั่วไปต่อไปนะคะ
ครับผม